เผยสเปคใหม่ Galaxy Z Flip 7 FE ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 กล้อง 50 ล้านพิกเซล แบต 4,000 มิลลิแอมป์ในราคาประหยัด มีข่าวลือของ Samsung Galaxy Z Fold 7 และ Z Flip 7 ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ผ่านการรับรองจากบางแห่งไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ก็ยังมีรุ่นน้องด้วยคือ Z Flip 7 FE เหมือนว่าตอนนี้จะได้สเปคหลักที่น่าถูกใจหลายคนเลยครับ โดยเว็บไซต์ Techmaniacs ก็ได้เผยสเปคหลักของ Z Flip 7 FE ที่ได้หน้าจอแสดงผลด้านนอกขนาด 3.4 นิ้ว เท่ากับ Z Flip 6 ส่วนหน้าจอด้านในเป็นแบบ LTPO Super AMOLED 2K ขนาด 6.7 นิ้ว รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้แรมมาที่ 12 กิก พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วผ่านสาย 25 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ ให้กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 10 ล้านพิกเซล ซึ่งตัวเครื่องยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP48 คาดว่าจะมีราคาอยู่ระหว่าง 1,000 ยูโร หรือประมาณ 37,000 บาทครับ